สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นายเทพไทเสนพงศ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งครม.สองมาตรฐาน การจัดตั้งรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นการจัดคณะรัฐมนตรีแบบสองมาตรฐานหรือเลือกปฏิบัติอย่างเห็นได้ชัดอยู่เจ็ดประเด็น พรรคพลังประชารัฐลงมติสนับสนุนนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีกันทั้งพรรคแต่กลับถูกตัดออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์มีมติงดออกเสียงในการเลือกนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กลับได้รับเชิญให้เข้าร่วมรัฐบาล ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยไม่ได้มาโหวตลงคะแนนเลือกนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่มีบทลงโทษใดๆยังสังกัดพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิม ทั้งที่เจ้าตัวต้องการให้ขับออกจากพรรคโดยเร็ว พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้มาลงมติโหวตนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีกลับมีข้อครหาและมีข้ออ้างเป็นเหตุผลในการไม่ให้เข้าร่วมรัฐบาลและประกาศไม่มีนามสกุลวงษ์สุวรรณอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลในนามพรรคสังกัดเดิมที่ได้รับโควต้ารัฐมนตรีสี่ตำแหน่งเมื่อนำพรรคประชาธิปัตย์มาเสียบแทนแบ่งโควต้ารัฐมนตรีให้สองตำแหน่งยังเหลือสองตำแหน่งแต่กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสกลับได้โควต้ารัฐมนตรีสามตำแหน่งเหมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปรับผิดชอบเพียงกลุ่มเดียว พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยมีสสหนึ่งคนขอตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกลับถูกสสพรรคเพื่อไทยออกมาต่อว่ามีสสหนึ่งคนจะเป็นรัฐมนตรีได้อย่างไร นางนฤมลพินโยสินวัตรหัวหน้าพรรคกล้าธรรมไม่มีสสแม้แต่คนเดียวกลับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐบาลชุดนี้เมื่อเริ่มต้นจากการปฏิบัติแบบสองมาตรฐานก็อย่าหวังเลยว่าการบริหารประเทศจะไม่มีการเลือกปฏิบัติในโอกาสต่อไป
การจัดตั้งรัฐบาล ของคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร เริ่มต้นก็ มีการเลือกปฏิบัติ หรือว่าปฏิบัติสองมาตรฐานอยู่ในหลายประการ เช่น หนึ่งกรณีที่พรรคพลังประชารัฐ โหวตสนับสนุน คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี หมดทั้งพรรค ยกเว้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้นที่ไม่ได้มาโหวต แต่ว่า พรรคเพื่อไทยโดยนายกอุ๊งอิ๊ง ก็ไม่ได้เอาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยร่วมรัฐบาล กลับไล่ออกจาก รัฐบาลไป นะครับ สองพรรคประชาธิปัตย์ ลงมติงดออกเสียง ไม่ได้สนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี แต่กลับได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล สามกรณีของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสมาชิกพรรคเพื่อไทย ไม่ได้มาโหวต สนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ปิดเงียบ ไม่ได้ตำหนิร้อยตำรวจเอกเฉลิม สี่แต่ว่ากรณีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่มาโหวตเพียงคนเดียว กลับมีปัญหา ว่าไม่มาโหวตคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายก แล้วก็อ้างเป็นเหตุ ที่จะขับพรรคพลังประชารัฐออกไปครับ ห้า กลุ่มร้อยเอกธรรมนัส นะครับ ซึ่งไม่มีพรรคสังกัด จากเดิมเนี่ยสังกัดอยู่พรรคพลังประชารัฐ เมื่อพรรคพลังประชารัฐถูกขับออกจากการร่วมรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัส ก็มีแต่กลุ่ม แต่ว่าได้รับการ สนับสนุน หรือแบ่งโควต้ารัฐมนตรีให้ สามตำแหน่ง ทั้งๆที่อยู่ในนามพรรคพลังประชารัฐได้สี่ตำแหน่ง พอพรรคพลังประชารัฐออก ให้พรรคประชาธิปัตย์เสียบแทนแบ่งให้ประชาธิปัตย์สองตำแหน่ง แต่ว่ากลุ่มร้อยเอกธรรมนัส ยังได้อีกสามตำแหน่งครับ หกกรณีของ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ซึ่งท่านได้ออกมาบ่นน้อยเนื้อต่ำใจ ว่า ได้ขอ รัฐบาลว่าอยากเป็นรองนายกแล้วก็คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคนออกมาบอกว่า พรรคจัดให้ไม่ได้เพราะว่ามีเสียงเดียว ไม่สามารถให้โควต้ารัฐมนตรีได้ครับ เจ็ดแต่ว่าในกรณีของคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ หัวหน้าพรรคกล้าธรรมไม่มีสสแม้แต่คนเดียวครับ แต่ว่าพรรคเพื่อไทยจัดโควต้ารัฐมนตรีให้ นั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ จะเห็นได้ชัดว่าเริ่มต้นของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งรัฐบาลชุดนี้ ก็เลือกปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติแบบสองมาตรฐาน เพราะฉะนั้นไม่มีหลักประกันอะไรว่าจากนี้ไปเมื่อเป็นรัฐบาลเต็มตัวบริหารประเทศแล้วจะไม่มีการบริหารประเทศในลักษณะสองมาตรฐานหรือ double standard หรือเลือกปฏิบัติครับ